วันนี้วันหยุดของหลาย ๆ ท่านนะคะ ใครทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เล่าให้อาจารย์ฟังบ้างนะคะ วันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้วันอาทิตย์ขึ้น 11 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสง วันนี้เป็นวันโลกาวินาศไม่ควรทำงานมงคล แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จำเป็นต้องทำก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็อธิษฐานจิตดีๆ ขอให้งานนั้นสำเร็จราบรื่น ส่วนใครที่ยังต้องทำงานอยู่ ต้องการความชัดเจน ต้องการวางแผนงานทำงานให้เป็นระบบ วันนี้ให้ใช้สีม่วงกับสีดำค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภเงินทองทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจากการค้าขายหรือว่าจากด้านต่างๆ วันนี้ให้ใช้สีเขียวค่ะ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีฟ้า ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง และอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยค่ะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี 2568 นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ